เจออะไรอ่ะ ปูเหรอเอ้าไม่ใช่ปูอ่ะพี่เต่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่ระวังมันกัดนะ
เฮ้ยก่อนเลขออก
ก่อนเลขออก
พรุ่งนี้เปล่าเลขออก
ถูก
เต่าตัวเล็ก
เฮ้ยระวังมันกัดมือนะ ในข้างหลังใต้กระดองมีอะไรป่ะอ่ะหลบหลบรถหลบรถหลบรถมา
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเหมือนปิงเลยออก
ไหนไหน
เนี่ยในตูดเขาเนี่ยเห็นไหม
มันมัน มันมีปิงเหรอ
เห็นไหมตูดอ่ะ
ไหน
ดำดำหนา
เออมันเหมือนเป็นปลิงนะ
เฮ้ยเอาออกก่อน
เอาออกเอาออกให้มันหน่อย ถ้าถ้าถ้ามันลงลงอยู่ในน้ำอย่างนั้นมันจะอยู่ได้หรือเปล่า ฮะ
เหมือนมันขึ้นมาจากทุ่งนาเลยเหรอ
นี่นี่นี่มันขึ้นมาจากตรงนี้ หรือเราหรือเราจะเอาไปปล่อยมันบ่อใหญ่
เอาดู ดูตัวเลขก่อน
ฮะมีตัวเลขอะไรเปล่า เอ๊ะบางปอนพายเฮงหรือเปล่าเนี่ยใครมองเห็นเป็นตัวอะไร ถ้าเราเอาอยู่ชลลงชลประทานมันตายนะนะ
เออเฮ้ยนะ
เราเอาไปลงบ่อใหญ่ดีกว่า
ปกติเราไปวิ่งเส้นโน้นนะวันนี้เรามาวิ่งเส้นนี้เราเจอเต่า
เออเอาไงดี เอาใส่รถไป
เออค่ะรถ
ให้แม่ถือไปหรือเธอถือไป แล้วไปเจอบ่อน้ำค่อยเลย
ถือเอง
นี่นี่นี่ทะเบียนรถเราชิบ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 
เก้าเก้าหนึ่งค่ะทุกคน
เออ
ก่อนวันหวยออกแล้วรถรถไปซ่อมมาเมื่อวาน
เออ เออเจอเต่า
วันนี้เจอเต่าเต่าตัวเล็ก
เงียบเงียบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมหน่อยว่าไงจ้าอย่ากัดมือฉันนะไปเอาไปด้วยดีกว่า
แล้วเมื่อกี้ช่วยเอาเอาเอาปิ่งเอาเนี่ยเอาให้เขาเลย
เอาปิงออก คือคือเราเห็นอันนี้มันมันมันคงได้กลิ่นน้ำแหละแต่ว่าเราก็คงไม่ให้มันลงไปตรงนี้หรอกคือไก่ไม่เต่ามันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้แล้วเนาะ
ทีแรกว่าจะปล่อยผ่านคิดว่าปูเนาะ
เออตอนแรกว่าปูมันตัวใหญ่เท่าปะ
ตัวเท่าปูเลยอ่ะ
ไป โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อย
อันนั้นก็รถเก๋ง
เออยังไงเราจะสรุปคือเอามาบ้าน
ถ้ามา เอามาปล่อยที่บ้าน
เออ
ดูพร้อมจะไปหรือยังพร้อม
อันนี้มันเขาเรียกว่ามันเต่าบกเนาะมันมีตีน
พร้อมแล้วกางขาออก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาลงน้ำเลยนะเพราะมันเป็นเต่าบกมันมันมันไอ้นี่นะมันว่ายน้ำบางทีมันว่ายน้ำไม่เป็นบางตัวนะ
ทำไม แล้วทำยังไง
ก็เอาปล่อยข้างสระเฉย
โอเค
เพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวมันตาย เพราะเพิ่งไปเห็นขาขาเนี่ยมันเขาเรียกว่าเต่าบกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยกัน บ่อ บ่อน้ำของบางปอนอ่าถึงบ่อน้ำแล้วระวังนะเดินตกไป
เอาลงตรงนี้เลยเนาะ
เออเฮ้ยวางตกน้ำ
เพราะตรงนี้นะ
วางอย่าอย่าให้มันจมน้ำนะบางทีเดี๋ยวมันตาย เนี่ยวางไว้ตรงนั้นแหละ วางไว้ตรงตีนนั้นก็ได้เดี๋ยวคอยดูว่ามันขยับไหม
เห็นไหมใกล้ไหมอยู่ใกล้ไหม
นี่ อันนี้เป็นดินเหรอ
ไปยังไปยัง
เอ๊ให้ถูกหวยกันทุกคนนะใครดูคลิปนี้ก็ถูกหวยเลขอะไรนะที่ชอบวันนี้
แม่บอกว่าแม่ชอบสี่ห้าแต่หนูชอบเก้าเก้าหนึ่ง
เออ โอเค วาง หันหน้า
ถ้าออกสี่สี่ห้าให้ไปทางซ้ายถ้าเก้าเก้าหนึ่งให้ไปทางขวานะ
อ่าดูดูดู นี่เดี๋ยวก็
ไป เขาจะไปทางซ้ายหรือขวา
เขากลัว เขากลัวอยู่